ฉันมาวัดเก่าแก่แห่งนี้ เพราะได้ยินเรื่องเล่าลือว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ คืนนั้นเงียบสงัด ลมพัดวูบเดียวเย็นยะเยือก ฉันเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเจดีย์เก่าแก่ที่ทรุดโทรม ฉันรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมอง มีใครอยู่ไหมคะ ฉันถามออกไป เสียงของฉันสั่นเครือ ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ออกไป ฉันหันหลังกลับแทบไม่ทัน เห็นเงาตะคุ่มคุ่มเลือนรางอยู่ตรงหน้าเจดีย์มันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ ฉันรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว พยายามจะวิ่งหนี แต่ขากลับแข็งทื่อ อย่าเข้ามานะ ฉันตะโกนสุดเสียง แต่เสียงนั้นกลับแหบแห้ง เงาตะคุ่มนั้นค่อยๆชัดเจนขึ้น กลายเป็นร่างของหญิงสาวในชุดไทยโบราณ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแรงกำจ้องมาที่ฉัน ที่นี่ ที่ของฉัน หญิงสาวพูด เสียงเย็นเยียบ ฉันกรีดร้องสุดเสียงและสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมา ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่หน้าวัด แสงอาทิตย์สาดส่อง ฉันรีบลุกขึ้นแล้ววิ่งหนีออกมาจากวัดนั้นสุดชีวิต ฉันจะไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้ว ตราบใดที่ยังมีวิญญาณศพโบราณเฝ้าวัดอยู่